ร่วมให้กำลังใจอดีตนางเอกนิ้ง กุลสตรี ป่วยทรุดหนักต้องปฏิเสธการรักษา หลังจากอดีตดังอย่างนางเอก กุลสตรี สิริพงษ์ปรีดา เข้ารักษาอาการป่วยในโรคของไขกระดูกบกพร่อง โดยตัดชิ้นเนื้อไปตรวจพบว่าเป็นไวรัสแอบแฝงทำให้ต้องนอนรักษาตัวและอยู่ในการดูแลของทีมแพทย์อย่างใกล้ชิด ซึ่งอดีตนางสาวก็ใจสู้และออกมาอัปเดตอาการเป็นระยะระยะ กระทั่งการออกจากโรงพยาบาลมาได้พักหนึ่ง ล่าสุดเมื่อวานนี้นิ้ง กุลสตรีอัปเดตอาการป่วยล่าสุดของตัวเองผ่านอินสตาแกรมโดยระบุว่าเพื่อความปลอดภัยวันนี้ได้ cancel ปฏิเสธการรักษาการทำบอลลูนทางการเดินอาหาร เพราะว่าอยู่ดีๆก็เป็นไข้สูงถึง 39.2 และน้อยสุด 38.6 ค่ะ เมื่อวันก็ตรวจเจอเลือดก็ซีด เลยได้รับการรอก่อน และก็สรุปรอ CT สแกนและรอทำบอลลูนทางเดินอาหารอีกรอบ ที่สำคัญก็คือรอดูไข้และโรคแทรกซ้อนค่ะ หลังจากการอัปเดตอาการดังกล่าวแฟนคลับของนิ้งก็ได้มามอบพลังบวกส่งกำลังใจให้บอกให้สู้ๆ เข้มแข็งอย่างล้นหลาม เรียกได้ว่าเป็นกำลังใจที่ดี และเป็นความรักอันยิ่งใหญ่จากแฟนคลับที่สร้างความเข้มแข็งให้ได้เป็นจิตใจได้อย่างดีมากๆค่ะ